สาม สอง หนึ่งเปิดเปิด โอ้โหพร้อมมากโอ้โหสวย
โอ้สวยมาก
สวยเลย
อันนี้สวย
เอาไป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 
สรุปทุกคนเป็นตัวจริงใช่ไหม
เออเออไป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 
ปะปะ
เออไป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 ลุยฮะลุยแก
ไป
เออระวังกัน
แกน่ากลัวมากเลยแก
ไป
มันจะระเบิดอะแก ไปฮะ damage รัวๆจังหวะนี้ Chiori ฟันยิงๆครับผมไปละ ulti มาครับผมตัดผ้า ตัดผ้าเราจะมาสร้างแฟชั่นให้กับอ่าวิเวียนฮะ
เออ
เสื้อมันจะไม่เปียกกันเหรอ
แกเราจะทำชุด concept อะไรดีแกสำหรับตัวนี้
โอ้ยเราต้องทำเราต้องทำชุดที่ทนทานแรงระเบิดของอีนี่ให้ได้
ฉันว่ามันคงเป็นชุดว่ายน้ำอ่ะ คุณผ่าน
ตายแล้วแล้วเจษเขาบอกว่าชุดว่ายน้ำน่ะแกบิกินี่เลยไหม
โอ้ยถ้าบิกินี่แล้วเขาจะใส่ท่อนล่างยังไงเธอ
เออ
นี่แกแกก็จะแบบไปบูลลี่เขาสิ
ฮะ
เราก็ต้องสร้างบิกินี่ที่เหมาะกับเขาอะแกนี่คือโจทย์ที่ยาก
เอาก็เขาไม่มี ไม่ก็
สร้างเป็น
ที่สุด
ถ้าเขาไม่มีก็ไม่มีไง
bodysuit ไงล่ะแก bodysuit อะ
เอออ๋อ
พอที่สุดเลยเหรอแก
bodysuit ไง
อ๋อ bodysuit อ๋อมันก็ไม่บอกฉันก็นึกว่า
เฮ้ยไอ้ที่
two-piece
แกแกระวังด้วยลูกค้าโมโหแล้วแก แก
เฮ้ยจะมา
แกลูกค้าลูกค้าไม่รอแล้วแกเราทำไม่ถูกใจเหรอ
โอ้ ค่ะอย่าอย่าเพิ่งเรื่องมากค่ะ
ยังไม่ทันทำเลยเอื้อ
ไม่นะ
ลูกคุณลูกค้า
ไม่นะเบนเจเซเว่นเขาไปแล้วแกแกแกไปหาเนื้อผ้าดีๆมาตัดให้ลูกค้าเลยเดี๋ยวนี้นะ
โอเคฉันหยิบมาละดอกไม้หนึ่ง
เออ
เออ
ดอกเอามาตัดได้
โอ้โห
แกเอาดอกไม้มาทำอะไรเจ๊เดี๋ยวลูกค้าเขาก็โมโหหรอกนี่ลูกค้ารายใหญ่
เออ
เอามาไว้
ของเราเลยนะเว้ย
ก็เอามาไว้อะไรเงี้ยล่ะจ๊ะ
เธอจะเอา
อ๋อพอลูกค้าคนนี้กำลังจะโดนตายสินะแกหรือว่าที่จริงเราคือฆาตกรวะแก
อือฮึ
ไม่เราเป็นนักแฟชั่นไงแก
โอ้นักแฟชั่นกรรไกรคมคมนะแกกรรไกรนี่อย่างกระดาษฟันฆ่าคนตายเลยแก
เลย
เออเรียบร้อยครับผมกินหันบัฟก่อนแก
อะไรล่ะแก
มึงมึง
มันตื่น
มัน
มึงวะ
แล้วแก
มาแล้ว
โอ้ยแก
เธอลูกลูกค้าตื่น
อ้าวโหลูกค้าแม่งบุกเข้าบ้านเลยแกโอ้
ลูกค้าตื่นแล้วยู
โอ้โหเดี๋ยวรอ
แกไม่
กลับมาก่อน
ถามอยู่
ไม่แก
กลับมาก่อน
อันนี้ไม่ตลกนะคะอันนี้ไม่ตลกนะคะ
กลับมาก่อนค่ะกลับมาก่อนค่ะ
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เออ
มึงอันนี้คอลเลกชันอะไรคะเนี่ย
คอลเลกชันภาพผิวไหวค่ะเขามีท่าติ้วเยอะ เธอเข้าใจปะ
แกจังหวะทำ damage อยู่ไหนแกฉันมาแล้วแก
ฮะ จังหวะทำ damage
มาแล้วมาแล้วขออนุญาต ulti อะแก
อ๋อ
มันใส่โอ้โหใส่ไวมากแกโอ้โห
แต่แล้วแต่แล้วเออ
โทเมโท
ไม่เป็นไรโอ้ย
โอ้มันเลงเรา
แกเอ้ยแกเอ้ยแกก็รุนแรงเอ้ย
โอ
อันนี้กะเอาตายใช่ไหมแกโหแล้วเลือดยิ่งน้อยน้อยอยู่แกใจเย็นไม่ผ้าฉันผ้าฉันจะเผาไม่ไม่ไม่ผ้าฉันจะหายไปกับน้ำแล้วแกแกช่วยตอบทีว่าจะจัดการกับลูกค้าคนนี้ไงแกฉันจะตายอันนี้จริงจังนะเนี่ยแก
้ย <coughs> โอ้ใช่ แก
แกไม่ตลกนะไม่ตลกนะแก
อีกนิดนึง ไม่แกเราต้องเชื่อ
ใครก็ได้สละได้ไหมแก
แกมันเราเราต้องเชื่อมั่นสิเราต้องเชื่อมั่นสินี่เห็นไหมโลกมันอีกนิดนึง
ไอ้สักคน อ่ะได้ได้ฉันเชื่อมั่นในกรรไกรของฉัน
เฮ้ย
นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมอีกจึ๊กหนึ่งอีกจึ๊กหนึ่งเธออีกแค่หนึ่ง
ฉันเชื่อมั่นในกรรไกรของฉัน อีกเจ้าด้วยฉันไปเองฉันเสีย
อีก อีกศอกเดียว
ใหญ่ระดับ
สละเองแก
อีกศอกเดียว
โอ้โห
ว้ายมันดิ้นมันดิ้นแกมันดิ้นมันดิ้นไอ้เหี้ยมันดิ้นไอ้สัตว์ว้าย
อืม เขากลับมาแล้วเออลูกค้านี่
สวยสวยมันล้มแล้วแกจังหวะนี้จังหวะทำ damage แล้วแก
เอาล่ะลูกลูกค้ายอมยอมอยู่นิ่งๆให้เรา
ไปละจังหวะนี้เข้าไปกันไกลฮะ
ไม่เธอเธอลูกค้าเขายอมอยู่นิ่งๆให้เราวัดตัวแล้วเนี่ยเออกำลังเนี่ยเออ
วัดตัวได้กรรไกรนะครับผม
โอ้โหตายละ
จริงฮะแก
โอ
อ้ยู่ดีก็ดิ้นละ
ย
ชุบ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 อันนี้เราตัดเราตัดกันสดๆเลยนะฮะ
โอ้ เออ
เราตัดกันสดๆเลยแก
จริงจริง
วัดแบบรายงานสด
ฟาดฟาดฟาดอุ้ยไม่ใช่ฟาดสิวัดวัดตัววัดตัวมาฟงมาฟาดอะไรก่อนเออแกคือฉันรู้สึกว่าเครื่องฉันเนี่ย อ่ะกำลัง frame by frame แก
เริ่มมาเปลี่ยนเริ่มกระตก
เดี๋ยวก่อนแกแกมันใส่อีกแล้ว
แก คุณลูกค้าแบบกระตุกได้
ได้เลยป่ะ
ตลาดเลยก็ได้แก
แกทำไมแกพูดรุนแรงอย่างเงี้ย
จะตายแล้ว
แกทำไมแกต้องพูดรุนแรงกับฉันด้วยฉันไม่เข้าใจ
อ้าวก็
ฉันไม่มีทางเลือก
ฉันพูดตรงๆไง
แกฉันสละผ้าให้แล้วนะแกมาเก็บผ้าฉันเร็ว
หัว
กำลังเก็บอยู่เธอแก
ได้เลย
มันอีกมันอีกประมาณสองขอมันอีกสองสองศอกเนี่ยเออปะใกล้แล้วใกล้แล้วแกอีกประมาณเอออีกอีกหนึ่งอีกอีกจึกครึ่งอีกจึกครึ่ง
แกแกรอฉันก่อนแกอย่าเพิ่ง
เออ
ได้ได้ได้
แก
เรียบร้อยเรียบร้อยค่ะออก
ออกมาไม่ทันแล้ว
อ๋อแกก็บอกให้รอกันไง
แล้ว แล้วแกเป็น แล้วแกจะอะไรนักหนาเนี่ยฮะรีบๆมาแม่รถติดหรืออะไรบินมาเลยบินมาเลยแก
แกไม่มีผ้าของฉันน่ะเสื้อมันขาดเลยนะแกจะไม่มีชิ้นส่วนอันสุดท้าย เออ
เออ
แกก็ต้องรอสิเราเป็นทีมเดียวกันน่ะแก
ตอนนี้เราวัดอะไรได้ก่อนทำไปก่อนแก
เฮ้ย
ไอตอนบอกให้รอนี่คือไม่
ลูกค้าท่านนี้ยิ่งดื้ออยู
แกเอาแกฉันมาเย็บต่อแล้วแกฉันมาเย็บต่อแล้ว
ก่อแตกเลย่อ่ะ
อืม
เออฉันมาเย็บต่อ
พูดเลยเหลือสาม
ดี
แล้วแกมัน
แปด
ค่ะดีค่ะเย็บต่อเออนั่นแหละ
จะใกล้แล้วแก เสื้อจะเสร็จแล้วแก
ที่หนึ่งเออ
เออนี่คือนี่คือหน้าตาของลูกค้าหลังจากใส่เสื้อเรานะฮะ
โอ้โห เป็นเป็นโครงกระดูกเรียบร้อยนะคะ
ฉันละเกียดมากแต่ไม่เป็นไรคือฉันมั่นใจว่าแฟชั่นฉันเลิศกว่า
มากัน มากันหมด โอ้
เด็ด
โอ้ แกฉันติด
เอาไปโดนอ่ะ
แกดีใจด้วยดีใจด้วยที่แกรับตำแหน่งไปต่อจากฉัน
โอ้ไม่นะความจริงโดนว่ะ
<laughs>
แกฉันฟันยิกๆแล้วแกแกช่วย support ฉันทีใครก็ได้ขออนุญาตเปิดตีสวยๆครับผมกันไกลครับผมเออสวยสวย แกฉันยังปังอยู่ฉันยังปังอยู่
อืม ใจเย็น
ตุ๊กตาฉันจะพังโหลดอะช่วยด้วยตุ๊กตาจะพังโหลด ตุ๊กตาฉันช่วยด้วยตุ๊กตาอย่านะ โอ
แก
ตุ๊กตา
เคเบรกไว้ทันอยู่
ว่ายัง เออ
เบรกไว้ทันอยู่
ตุ๊กตาหายแล้วเธอ
แก ฉันเกิดแบบว่าพังไปแล้วไม่ก็
แกวางวางใกล้ๆตรงกลางก็ได้นี่วางใกล้ๆตรงกลางสมาโทษจัดการเลย
นางนางเสื้อสวยนางนางนางเสื้อสวยแย่งแก
เสื้อสวยยัง
อืมฉันเมื่อกี้ฉันเห็นนางเสื้อสวยแย่งฉัน
โอ้จัดเลยโอ้จัดเลย
อะไร แกอิจฉาฉันเหรอที่มันไม่ใช่ผลงานแก
ป้าไม่ได้อิจฉาฉันเสื้อสวยกว่าเยอะฉันจะอิจฉาแกทำไม
อุ๊ยเสื้อประหนึ่งชุบก้อนโคลน
ว้าย
ตายแล
ว้าย้ตายแล้วแก
ว
ฉันจะฟ้องฉันจะฟ้อง
<laughs>
แกแกแรงมากแก แหมชุดแกก็ทำอะไรชุดแกชุดแกคือลายดอกบัวตูมเหรอฮะ
อย่างไรก็ดูเป็นนางฟ้านางสวรรค์เออ
ชุดแกอะ นางฟ้าอะไรตีนเปล่าตีนเปล่าคนบนดิน
อุ๊ยตีนเปล่า ตีนเปล่าอุ๊
โอ้โหแกต้องจนเบอร์ไหนอะใส่ตีนเปล่าอะแก
อุ๊ยคนบนดินปกติเขาต้องใส่รองเท้ามีแต่เทพธิดาเท่านั้นที่เขาจะเท้าเปล่า
เออ ไว้แต่เราจะเห็นเท้าแกเปื้อนโคลนตลอดเวลา
แต่แล้ว รองเท้าเธอเนี่ย
ระวังเสี้ยนตำนะจ๊ะ
อุ๊ยเธอก็ใส่รองเท้าให้ดูตัวเองเป็นคนสูงเนาะเออดีดีดี
มันเนาะเออแกพูดเหมือนแกสูงแบบสูงเทียบเทียนไม่ได้อะแก เออฉันไม่เข้าใจคือแกสูงมากเลยเออแกกลับมาเป็นฉันมาฉันแกจะได้เข้าข้างฉันนะเราจะได้ไปด่านางนั่นเออ
เออกลับ อันนี้กลับมาแล้วกลับมาแล้วเนี่ยเออเออเห็นไหม
เออแกเมื่อกี้มีคนบอกว่าฉันเตี้ย
<laughs> ตายละใครวะ
ไม่รู้ดิอ้างว่าตัวเองเป็นเทพธิดาขี้โคลนอะไรสักอย่าง
โอ้ยตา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 ย
ฉันจะไม่เป็นแบบในข่าวของคุณชาลอตวัดเลยนะแกวัดเลยนะแกเอาแบบ
<coughs> ไป
วันเลยนะแกไป
วัดใจเลยแก
วัดเลยจ้ะวัดเลยจ้ะ
วัดเลยจ้าวัดเลยจ้าวัดตัววัดตัวใช่ไหมแกวัดตัวใช่ไหม
โอเค
แกแกแก
เขาเปิดได้วันแล้วจ้า
แกแกเชี่ยเขาว่าไม่รอดแน่เลยวะแก แก
เอาตัวรอดก่อนแล้วเรา
เอ้ยยะ
เฮ้ยยังรอดอยู่เว้ยยัง
รอดรอดแกเฮ้ย
เอา
รอดอยู่เว้ย
รอดว่ะ
รอดรอดว่ะ
แกแม่ เชี่ยแกนี่เรายิ่งกว่าเทพนิรันดร์เหรอเนี่ยแก
แกฉันบอกแล้วว่ามันข่าวปลอมโธ่เทปที่ไหนเขาจะมา
จริงจ้ะแก
โอ้เนาะเทพนิรันดร์จะมาตายตัวนี้ได้ไงอะเนาะแกผิดเทพนิรันดร์เนาะเจ็ด
แพ้ให้แค่ลูกบาศก์ ใช่
วันเดือนปีไป
เอา
ไปค่ะแก
เออละ
เออ
เราว่า
แก
มันนี่เกก็ได้นะ
แกใครกดอะเจ็ดเซเว่น
<laughs> ออนเซ็นก่อนไม่ใช่เหรอต้องออนเซ็นก่อนเดี๋ยว
แกนั่นแหละเบนโอ้
แกนั่นแหละออนเซนฉันเป็นใครอยู่รู้ไหม
<laughs>
เป็นใครล่ะ
เป็นใครล่ะเนี่ย
ฉันเป็นแกล ฉันเป็นแกลไงแก
จะเป็นใคร
จะเป็นแกล โอ
ฉันเป็นแก้ล เออเอาดิฟันยิกยิกแล้ว แกฉันจะโดนบาดคอตายแล้วแกฉันใกล้ใกล้ผัวเขามากเกินไปแกเลยยิกยิกเลยยิกยิกเลยเปิดรัวๆแกเปิดรัวๆแกไม่หวั่นแกไม่หวั่นไม่หวั่นแล้วขออนุญาตวัดไป
เอาเร็วๆเอาเร็วๆเอาเร็วๆอู้ตายแล้ว
ไม่
แล้ว
ตายละตาย
หวั่นไม่หวั่นไม่หวั่น
ผู้ชายเออ
ละโอ้ แก
ลูกค้าคนนี้คุยกันง่ายแกเออ
แกแกเมื่อกี้มาดามแกกำลังจะเปิดตาพายุแล้วเมื่อกี้เออ
เออ
แต่แต่แต่ว่าฉันฉันฉัน
กับ
นำเสนอดีไซน์ที่ถูกต้องไปก่อนไงแกเออ
เลยปิดจ็อบสวยมากอีนี่อีดอก
รู้สึกภูมิใจได้ตังค์อีกแล้ว
ไปเลยแก
เอาเลยแกวัดไซส์เลยแก
เออ
มุมมุมซ้ายมุมขวาเลยแกเดี๋ยวฉันหน้าหลังเอง
โอ๊ยกระโดดกระโดด
ว้ายแกกระโดดแก
อืม
กระโดดแกแกกระโดดกระโดดก่อนกระโดดก่อน
เย้ เขียนแล้วจ้า
ขออนุญาตตีโหลพะแก nice มากแก nice มากไว้แต่แล้วฉันไม่อยากโดนหินกระแทกหน้า
พื้นพื้นจ่าพื้นจ่า
โอ้ยหิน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 
แกแกพื้นแรงมากแกฉันจะตายเพราะพื้นแล้วแก แกโอเคไม่เป็นไรฉันสละก็ได้ฉันสละก็ได้อะไรแก
บนนี้ก็ ไอไอไอหินที่ลูกค้าท่านนี้ยิงมาเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเอาจริงอ๋อ
ก็ใช่ไงแกฉันจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ยแกแกเห็นเลือดฉันไหม ไม่ตลกเลยค่ะแก
ไม่ได
ไว้แต่เราอีเศษหินเศษเล็กเศษน้อยเนี่ยฉันเกลียดจริงๆคุยคุยค่ะคุยมากค่ะ
้
อืม
อุ้ยติดติดบักติดบักติดบักเชี่ย
แกแกติดอะไร แกแกระวังแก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 
แก เมื่อกี้ฉันอะไป on top อยู่บนอีของเล่นเนี่ยเออ
เย้เย้เย้
แกกรรไกรฉันตัดไม่ขาดแล้วเนี่ยแก
โอ้โหตัดไม่เข้า
ฉันก็พยายามช่วยกันตัดเธออยู
วายไปแล้วตัดไปแล้ว แก่ฉันขอโทษฉันตัดผิดคนฉันเผลอไปตัดเจสเบสเฉยเลย
เอา
ตัดใช่ไหม
เธอไปตัดเจ็บทำไม โธ
แกฉันข่อโทษเฮ้ยแกฉันไม่ได้ตั้งใจว่ะ
ไหนว่าเราจะสามัคคี ทำไมเราจะสามัคคีกันไม่ใช่หรอ
ฉันไม่ได้ตั้งใจแก
สามัคคี
เธอ
เขาสั่งมากี้แกแต่มันมันคนเรามันผิดพลาดกันได้ไหมแก
โอ้
เออ
ย
เจฉันขอโทษว่ะ
ให้ไวให้ไวให้ไวค่ะให้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไว
ตอนนี้ฉันวายอยู่ฉันวายอยู่ฉันซอยยิกยิกแกแล้วขออนุญาตอันตีค่ะแกขออนุญาตใส่อีกรอบนึงแกฉันสั่นอยู่เอ
จ้า
เออ
อ
เออ
เอาเอา
เลิศ อะไร
ชิบหายแล้วฉันฉันเผลอปาดเจ็ตไปด้วยแก
เอ็มบ่าสองรอบเลยนะเจ๊เนี่ยเดี๋ยว
โทษทีพอดีกรรไกรมันยาวไปซื้อมาจากลาซาด้าไม่ใช่ไหม
อืม
<laughs> กรรไกรมันยาว
แกมันยาวแกแต่ก็ไม่สู้ผัวฉันหรอก
เอาตัวแดะ
เดี๋ยวแล้วเราต้องเล็งตัวไหนก่อนนะแก
ฉันเฮ้ยแกแป๊บนึงรอตัวไฟวิ่งมาก่อนเฮ้ยใครก็ได้เอาตัวน้ำแข็งให้แตกสิเรียบร้อยแตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้ว
ล่อตัวอื่นไปแกล่อตัวอื่นล่อตัวอื่นไปแก
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเอาลูกบอลแป๊บนึง
แก รู้สึกว่าการที่ตัดชุดให้กับลูกค้าสามคนเนี่ยพร้อมกันเนี่ยมันละยากลำบากมากเลยแก
แก
ทำไงดี
แกฉันรู้แล้วว่าเราลืมอะไร
จะลืมอะไร
นางเบนมันลืมปากวาร์ป
เชี่ยเลย
<laughs> นางเบน
แกแกไม่ไม่ไม่แกตัดชุดให้ลูกค้าแล้วแกลืมได้ไง
โอ้ยหนอ
แกแกมีประสบการณ์ทำงานมากี่ปีทำไมแกสับเข้าได้ขนาดนี้
กำลังไปปักกำลังไปปัก
แกรับไม่ได้แกเราจะชิบหายกันหมดแล้วเนี่ยแก
ไอ้เหี้ยปักไม่ได้
โอ้ ไม่แกก็ต้องออกไปไกลๆก่อนเออไม่ก็ตายก่อนก็ได้
ก็เข้าใจว่า ทีหลังอย่ารับงานนะแกรู้สึกว่าน่ากลัวเหลือเกิน
ได้แล้วได้แล้วเธอ
ตัวไฟฟ้ามันจะถูกฉันตาย
อ้า
ตัวไฟฟ้ามันร้ายกาจมากแกแป๊บนึงฉันซอยยิกยิกอยู่แกฉันพยายามที่จะวัดไซส์แต่ลูกค้ารู้สึกดิ้นเหลือเกินเขาไม่อยากได้ชุดที่ฉันตัดหรอแกฉันไม่เข้าใจอ่ะฉันก็ตัดสวยไม่ใช่เหรอ
ต่อยยิก ไฟ โอ้จะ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 ตายคาติ
เอ้ย
ใช่ตาย
เธอ
นะแก
เดี๋ยวได้แล้ว
ชุดที่ฉันทำมันไม่เอ้ยมันขาดแก
โอ้โหฉัน
แกช่วยด้วย
แก
ไปเลยเนี่ย
ลูกค้า
แก
ลูกค้าลมลอยอะโอเคลูกค้าลมแล้ว
ขาไฟฟ้า
แก ลูกค้าตายลูกค้าตายพร้อมฉันเหรอ
อ้า ยลูกค้ายังไม่ตายลูกค้ายังไม่ตาย
ให้
เหลืออยู่
แป๊บแป๊บแป๊บแกไป
เหลืออยู่ติ่งหนึ่งโอ้มันใส่โลเธอ
แกแกเอาเอาให้ลูกค้าตาย แปลกๆนะ
มันจะตายแล้ว
แกมันใส่โล
มันตายแล้วมันตายแล้ว
อ๋อยืนยันละยืนยันละยืนยันละ
ยืนยันออเดอร์แล้วแก
ยืนยันแล้วเธอ
อ่าตายแล้วโอเค
โอ้ตายตายตาย
แกแล้วทำไมเขาเขายืนยันแบบว่าวงใหญ่มากลูกค้าคนนี้เขาดูวงใหญ่นะแก
เฮ้ย
จริงแก
แกเอาซอเลียนมาทำลายไอ้ไฟสิน่ารำคาญมากเลย
นี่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 อ่านี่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 
ว้ายใครเอาให้มันโดนสิใครขี่อยู่ว้ายเอาเซเอาให้มันโดนสิแก
โดนฉันโดนทุกนัดเลยแกเอออุ้ยตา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 ย
เออแก
เช่น
ลูกค้าไฟฟ้า
ระวังแก
อุ้ยลูกค้าไฟฟ้าท่านนี้นี่อยู่นิ่งๆเป็นไหมคะถามจริง
โอ้ยแกฉันรู้สึกว่าลูกค้าแต่ละคนเราไม่เคยให้เราวัดไซส์เสื้อดีๆเลย
มันก็ต้องตาม มันต้องตามคิวไหมคะคุณลูกค้าเออ
ตามคิวค่ะตามคิวเนาะอย่าแทรกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเบนกับเอ่อแกช่วยไปแบบว่าจัดคิวให้นิดนึงเนาะ
เออ ได้ได้
จัดคิวนิดนึง
เฮ้ยมันอยู่เนี่ยมันไม่ยอมมาสักทีเนี่ย
โอ้ยไฟฟ้าไม่ดีมา
ว้ายมันใส่อีกแล้วแกขอขอซอเลียนน้ำหน่อยแก
ใครก็ได้แปลงร่างทีค่ะตอนนี้เป็นเออเป็นไม้อยู่ค่ะ
ใส่ โอเคมาแล้วแกน่ารักเชียวจิ้มลิ้มแกผัวฉันน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ
จู่ๆกลับมาเกิดเป็นซอเลียนซะแล้ว ไม่ใช่นะ
<laughs> มาแล้วก็แตกแล้วแก ไปใส่แกใส่ใส่นัวแก แกอย่าเพิ่งทำไฟฟ้าแตกนะเราตัวไฟตายก่อนแก
เอา
เอาตัว
โอเคโอ
อย่าง
ไฟตายก่อน
เคโอเค
อย่างนั้นเหรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขออีกนิดนึง
แกแกเต็มที่เลยแกเต็มที่เลยเต็มที่เลยแกเอาที่แกสบายใจอ่ะ เออ
โอเค
แตกแล้ว
เรียบร้อยแล้วแกเรียบร้อยโอเคต่อเอาแตกเลยแกแตกเลยแตกเลย
อ่าแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ล้มแกล้มล้มล้มงานนี้ก็วัดไซส์กันสบายแล้วแก
เออชิ
คิวสุดท้ายของเราแล้วแก
เย
วแล้ว
้
ชิวแล
ลูก้ค้าไม่ต้องสนใจนะคะเพราะว่าเราทำเสื้อสวยแน่นอนโอ้ลูกค้าพยักหน้าแกดูสิตัวสั่นยิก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 เลยแกโอ้โห
ว ตายแล้วตายแล้ว
ตายละตายละตัวสั่นเชียวไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวร้านเราเป็นมิตรเนาะร้านเราเป็นมิตรร้านเราเป็นมิตรนะ
โอ้ยใส่โลอีกแล้วแก
สวยแล้วค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าใส่แล้วแกตอเลียนแกตอเลียน
อ้า
แปลงอยู่แปลงอยู่
โอ้ตาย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 
ตอเลียน only you know แกลูกค้าคนนี้เนี่ยดื้อจริงๆเลยฉันไม่เข้าใจ
โอเคโอเคโอเค
ร้อยแต่เรามีคน
เฮ้ยเฮ้ยจะอื้อตาย
อ้าวต่อเลื่อนน้ำตาย
แก แกตอเลียนน้ำตาไม่เป็นไรมันใช้แค่ตอเลียนพืชแล้วแก
เออ
ตอเลียนน้ำเอาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ตัวนี้แกแบบแกฉันรู้ว่าตอนนี้ขาดวัตถุดิบฉันเลยไปหยิบให้เฉยๆแกฉันมาแล้วจะแตกยัง
แตกแล้วแตกแล้วค่ะ
แตกแล้วแตกแล้ว
แต่แล้ว
แตกแล้วแกแตกแล้ว
แล้วทำไมแกไม่มีใครบอกเลย
ก็มันเพิ่งแตกเธอ
มามาแล้วมาแล้วโอ๊ย
โอ้ยไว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 ค่ะโอ้
ตายตายตายใส่สี ขาวใส่หมวกขาวแกแกปัก
ยเนาะ
ระวังมันระเบิดนะ
สีตรงนี้แกปักสีตรงนี้มันจะขาดเออเรียบร้อยเรียบร้อยเออ
เอ อ เอ๊ะ
ไว้
อ้าว
แก
อ้าว อ้าวออนเซน
เออ
มีแต่ยาแก้ไอ
อ่ะปะปะปะไปกันยังไปกันยัง
ไปไปไป
ปะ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 
แกไปตอนที่น้ำคาปากฉันเลยนะ
แต่ละอะไรน้ำคาปากเนี่ยไม่
ฉันมาแล้วแก
แกแกพูดน้ำคาปากไม่ได้ตอนนี้เธออยู่กับผัวเหรอฮะ
ไม่ขอโทษขอโทษขอโทษ กินน้ำเปล่าแกนั่นแหละคิดไปไหนก่อน
ตายละโอ้ตายละตายละ คาปากโอ้ตายละโอ้
แกเมื่อกี้ผัวฉันตัวกระตุกเลย
โอ้ย
โอ้ออนเซนกินไปก่อนเลยเลยนะไอ้
ตายแล้ว
แกเดี๋ยวก่อนเราต้องโฟกัสกับชุดลูกค้าก่อนแก
เอ อ อันนี้นี่โฟกัสอยู่ไงหล่อนน่ะก็เออถูก
แกแล้วลูกค้าคนนี้เขาจะเด้งไปไหนเนี่ย
โอ
ลูกค้ากูสะ
แก
้
อึกเลยเนี่ย
ลูกค้าท่านนี้เด้งเก่งนะแต่ว่าเขาไม่ยอมอ่ะ
แกลูกค้ายังไงยังไงคะลูกคุณลูกค้า ขออนุญาตโชว์กรรไกรสวยๆของเอ้ยตกไป
ล้านสาม
ตกล้านสามแก
ตกตกตกร้าน
โอ
ร้านสาม้
มึงแกลูกค้าคนนี้ทุ่มสุดตัวมากแก
จริง
ว้ายแกเขาจะ
อ๋อแต่ละลูกค้าลูกค้าค่ะสักครู่นะคะเออ
รู้เสียแล้ว
โอ้โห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 
แบบแบบไม่พอใจเราคุยกันได้ค่ะลูกค้า
แกอันนี้ลูกค้า
ลูกค้าเดือดลูกค้าเดือดเลย
แกฉันว่าฉันก็ทำงานออกมาสวยมากเลยนะทำไมเขาดูไม่พอใจ แกเขาก็ซวกไส้ใครวะแก
อุ๊ย แกเขาก็ซกไส้ฉันไหมแกแกต้องเข้าใจว่าเขาทุ่มไปแบบเป็นล้านน่ะเออเข้าใจปะ มันจะ
ก็เป็นร้านจริงแก
เออมันจะด้อยได้ยังไง
ขออีกร้านหนึ่งได้ไหมพอดีว่าชุดนี้คอลเลกชันแบบทำมาจากเพชรอะแก
โอ๊ยแต่ละคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องแบบว่า
ขออนุญาตเปิดอันติฮะ
พยายาม
พยายามยังไงแกพยายามกระซวกไส้เหรอแก แก
อืมอืม
เอ้ยลูกคุณลูกค้ากำลังพยายามกระซุกไส้ฉันนะเธอเอออู้แต่ละ
อืม
แกเมื่อกี้ฉันก็เกือบตายเฮ้ยแกมันเด้งมันเด้งแกลูกค้าเด้ง
ล้านเก้าโอ้
ลูกค้าร้านเจ้าร้านเจ้า
โอ้โหโอ้โห
โอเคโอเค ไหวกัน
แกฉันได้
สุดยอด
achievement ด้วยแก
ไอใช่ไหมอะไรอะอ๋อคุณเกียร์นี่หว่า
achievement ได้รับเงินจากลูกค้าเงินสนับสนุนห้าล้านบาทแก
โอ้
อือ
ล้านเก้า
ร้านเราจะรวยแล้วแก
เขาจ่ายมาตั้งล้านสามรอบหนึ่งแปดแสนแปดรอบหนึ่งแล้วก็มีล้านเก้าอีกหนึ่งรอบผู้ตายแล้วเธอ
ตอนนี้ จริงแกโอ้สงสัยฝีมือเราแม่งดีมากเลยแกแต่แกหนทางยังอีกยาวไกลแก
จริง เราต้องสู้ตายกันแล้วตอนนี้แกเออ
จริงสู้ตายแกสู้ตาย
ลูกลูกค้าท่านนี้ถึก
วายมึง
ลูกค้าท่านนี้แบบว่า อะไรก็ไม่รับนะคะต้องต้องเอาใจจริงๆเออความต้องการ
จริงแกแล้วคือลูกค้าเขาจะกลิ้งไปไหนอะแก
เออไม่แกลูกค้าเขาไม่ยอมบอกความต้องการไงเราก็ต้องมานั่งหาเองเนี่ยอุ้ยอย่างกับงมเข็มเออ
หานานมากเลยแก
อ๋อเหนื่อยเลยแก
หานานมากจริงๆแก
โอ้ยใครก็เหนื่อยแหละ
แกมีไอเดียไหมตอนนี้สมองฉันต้านตันลูกค้าแกไม่ยอมบีบอะแก
แก ใครจะไปรู้เราทางนี้ก็ตันเหมือนกันนะโอ้ตายละ
ฉันว่าเขาอยากได้เนมแบบสรรพสัตว์แน่เลยอ่ะมีสิงโตมีหมูเนี่ย
หรือเราผูก แกเราหรือว่าเขาอยากได้ธีมน่ารักน่ารักผูกโบให้ลูกค้าเลยไหมแก
โอ้ ตายละ หรือว่าเราจะเป็นอย่างอย่างที่เจ็ดพูดว่าแกก็
ไม่แกดูสิเขาเขาเลี้ยงบอลเก่งมากเลยนะแก
เออใช่ใช่ใช่
<laughs> แก
<chuckles>
อืม
พยายามแล้วเราเราใกล้จะได้ไอเดียจากลูกค้าแล้วเธอเออตายตาย
นิ้วฉันจะหักแล้วเนี่ย
นิ้วหักเลยเหรอแกไม่ได้นะเราต้องทำเสื้อต่อ
อุ้ยแก แกลูกลูกค้าจะระเบิดปรมาณู
แก แก
ชิบหายไป
แกเราวัดใจแกเข้ามาแกเข้า
โอ้
ไม่
มาแก
ไม่ไม่มี
แกเข้ามา
ไม่เอาไม่เสี่ยง
แก
อ้า
โอ้โห
แกแกต้องเข้าใจว่าเราต้องคิดนอกกรอบ เราต้องหัดคิดนอกกรอบแก
<laughs>
โอเคทุกแกมาอยู่ตรงกลางกันเลยมา
เออ อะแกแกมามา
แกเขาบอกแล้วว่าเขาต้องการอะไร
บอกแล้ว
เขาบอกเราแล้ว
โอ้ตายแล้วคุณลูกค้าค่ะ
ไปฮะเราจะจัดบีมให้ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยครับผมไปทุกคนครับสี่
ไปค่ะไป เอาเลยค่ะคุณลูกค้าฟ้าบมา
ไปไปไปโอเควู
เอออย่างนั้นแหละ สวยสวยคุณลูกค้า
้ เออ
โอ้ยขอบคุณลูกค้าจะจะยอมให้ทุกอย่างผ่านบรีฟผ่านอะไรโอ้แต่ละ
<chuckles>
จริงคุณลูกค้าคนนี้นี่ถึกมากเลยต้องเกลี้ยกล่อมอย่างรุนแรง
เหนื่อยเหลือเกิน
ถามว่าใครโดนลูกหลงก็เราไงแก
เขาเขากำลัง
แก
อยากได้ทีม
จะ
ลูกค้าเขาจับดาบ
แบบดาบซามูไร
เขา
เฮ้ยแก
แล้ววะ
เขากำลังเขากำลังจะคุยกับตัวเองในในอีก multiverse
อ๋อเขาคุยเขาก็ทางยับยั้งชั่งใจ
ใช
บ่อกว่าคุณลูกค้าคุยกันดีๆฮะงบปีเท่าไหร่เราคุยกันได้นะ
อ้าอ้าคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้า
ร้อยแกลูกค้าเขาแปลงร่างแก
อ้า นี่ไงเขาเริ่มแยกร่างแล้วฉันบอกแล้ว
ยังไงฮะคุณลูกค้าเขาถอยหลังคลิกเข้าไปเขาตั้งตัวตั้งหลักเหรอแก
โอ้ตายแล้ว
ยังไง
เฮ้ยอ่ะ
โอ้โหเต็มเต็มเลยจ้า
แกน่ากลัวมาก
โอ้ตายตายตาย
แกรีบตัดเร็วแกรีบตัดเร็วเริ่มลงตัวแล้วเริ่มเข้ารูปแล้ว
รีบแล้วรีบแล้วรีบแล้ว อย่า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 ให้อย่าให้คุณลูกค้ามีโอกาส
รีบเลยรีบเลยแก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 
โอ้
อ้า
โหลูกค้าลูกค้าวิ่งหนี
แก
ว้า มาแล้วแกฉันฉันตัดอยู่เรียบร้อยแกเรียบร้อยเรียบร้อยแกสวยงามมากแก
เออ
แมงแมง
แก
จริงแก
กันตายไปเห็นแล้วตะแก
แกแบบแล้วแกแบบอีก
ไม่ไม่แกแกคือเขาจะไม่พอใจได้ในเราดีไซเนอร์ระดับโลกฉันอยากจะรู้ว่าเธอจะบับฉันยังไง
ฉันก็บัฟน้ำไงล่ะแล้วก็ให้เธอ
ดีนะฉันไม่ได้ประตูปิดใส่หน้าแกแกฉันฟันอยู่แกแก
ตบ
เห็นอยู
คนนี้เขาตัวใหญ่มากแก
ไอ้ยังไม่อยู่น้ำไม่อยู่น้ำ
่
แกลูกค้าคนนี้ตัวใหญ่มากโอ้ลูกค้าท่านนี้เนี่ยฉันได้รับเอ่อสายมาจากคุณบิวแกเขาจะบอกว่าอยากตัดชุดให้ผัว
ตาละอันนี้ผัวบิวเหรอ
อ๋ออีกแต้มเดียว
ไม่รู้ฉันยิงไปก่อนฉันยิงไปก่อนใครก็ได้ยิงอีกได้ไหมใครใครยิงวืดไปอ่ะแก
อ๋อ ใครใครใครยิงเพื่อนวะ
เมื่อกี้มีคนยิงคนคนหนึ่ง มีคนยิงไม่คนคนกันหนึ่ง
ใครใครมันกล้ายิงวืดแกทำลูกค้าฉันเสียหายสวยแกสวยมากแกสวยสวยเลิศเดี๋ยวฉันช่วยตีตรงกลางอะช่วยกันหน่อยคอเล่ยืนทำไมเออ
โอ้ยขอเลยยืนนิ่งเลยอ่ะโอ้
เฮ้ยทำไม
เดินเล่น
จริงแกเหมือนรออะไรอ่ะ
เหนื่อย
มาปะ
ต้องเล็ง
เด้
ปะปะ
skill
อ๋อรอ skill โอ้แซวไม่ได้เลยเนาะแกเนี่ยมามาได้เวลาสวยงามของฉันแล้วโอ้โหแรงมากแรงมากค่ะแกแรงมากค่ะแกสวยขออนุญาตเปิดตีโชว์ไปหนึ่ง
ไม่เล็งเลยครับ
step แล้วแกกันไกลฉันโอ้แสนสามก็เอาดิครับแกสวยงามมาก
เออ
โดดลงมาเลยนี่ไม่ใช่แบบว่าลืมแบบปล่อยตัวทิ้งมาแล้วก็แอะนะคะ
เออแต่แต่ปักแต่ปัก
โอ้โห
อ่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสาวๆ
วาร์ปปะไอ้เหี้ย เจ๊เจ๊ไม่ปักวาร์ป
คุณลูกค้าคนนี้เขาหรอฮะ เชี่ย
เผื่อเผื่อแบบว่าเออเกิดอุบิเหตุขึ้นมาทำไงมันไม่มี fast travel นะเธอ
โอ้ย โอ้ย แก แก แก
แกอะไร
แกเชื่อฉันทุกอย่างจะโอเค
โอเคเดี๋ยวโอเค
ทุกอย่างจะโอเคลูกค้าคน
ไม่เดือดร้าย
ขอ
นี้เขาดื้อนิดหน่อยแต่เราจะรับได้แกเราจะรับได้แกงั้นเราต้องรีบเลยแกเดี๋ยวฉันเชื่อมือฉันแก
แล้ว
เรา
แกเชื่อมือฉัน
เราเราต้องรีบต้องรีบต้องรีบอ้า
แกเชื่อมือฉัน แกชิบหายละแกเชื่อมือฉันเรียบร้อยแกเห็นไหมชิวๆแกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แก แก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  แก แกฉันโดนฉันโดนลูก
แต่ว่าแกแกเลือดแกเลือดน่ากลัวมากแก
แกฉันโดนลูกค้าแบบว่าผลักแบบทิ้งอ่ะเออ
ไม่เป็นไรแกเชื่อฉันแกเชื่อฉันคนนี้ฉันเคยผ่านมือมา ฉันรู้ใจเขาเขาฉันรู้ใจเขาแก
แก
แกฟังฉันฟังฉันมันต้องรอดแก
เขาน่ากลัวมากเลยอ่ะโอ้ เออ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 
แกแกพูดตามฉันเราต้องรอด
เอาเราต้องรอดเราต้องรอด
เราต้องรอด อ่ะแกเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตายแกเชื่อฉัน โอเคแกเตรียมนะแกเตรียมนะ
เตรียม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 
มา แกคุณลูกค้าเขานี่คือท่าทางของคนที่ถูกใจไงแก
โอ้โห
เขากำลังดีใจอยู่ที่เขาจะได้ชุดใหม่แก
ตายละ
แกแกเห็นไหมทุกอย่างราบรื่นดีมากแก
อ้า
ขออนุญาตตัดชุดอีกรอบฮะเออเย็บเย็บฮะเย็บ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 
เออเอาอีกค่ะเออโอ้ย
เรียบร้อย โอเคแกไปพร้อมเราไม่พูดพร่ำทำเพลงอ๋อโอเคผัวฉันใช้แล้วเข้าเลยดีกว่า
เออเออเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เออติดแร่
ติดแร่อะไรล่ะเนี่
เดิน
โอ้
ย เข้าเลยแกเข้าเลยแก
เออมาแล้วมาแล้วออกแล้วออกแล้ว
ย
นี่ยาวไกลแกเรามา dance กันเถอะอันนี้เรามาแบบมา hang out แล้วแกตอนนี้
จริง
แก
ติดแร่แร่มันดูดไปเออ
แกดู
แร่มันดูดอะไรนี่คิดจะไปขโมยของโลภชาวบ้านเขาอีกแล้วเหรอฮะผัวเธอ
ดูดอะไรคะอย่าง
ไม่ได้ละ
จริงจริง
ออกออกมาได้แล้ว
โอ้เราว่าไม่ใช่แล้วนะเราว่าไม่ใช่แล้วนะ
เออ เธอมันสยามมันสยามมันสยาม
ว้ายว้ายมึงมึงมึง
มึงมึงมันสยามแล้วโอ้ตาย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 โอ้อย่าอย่าอย่านะอย่านะ
มึง ลูกค้า ธรรมดาแล้วค่ะ
เป็นคนดูแลสวนน้ำแต่เขามีความฝันอยากเป็นนักแต่งเพลงไงเออ
ว้าย
อ้าตาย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 พื้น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 ระเบิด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 
ว้ายแกระเบิด ออกเลยแกทำลายไม่ได้ว่ะแก
ออกเลยทำอะไรไม่ได้แก
อุ้ยมีคนอันติทำลายว่ะแกลงทุนมากแก
โอ้ลงทุนเวอร์
แลกชีวิตเลยอ่ะตะเกีย
พนักงานใหม่หรือเปล่าแกเขาอาจจะแบบไม่พอใจ
ตัดตัดชุดว่ายน้ำ อ๋อ
ว้ายแกงานใหญ่เลยนะแกฉันน่ะบอกถูกแล้วให้แกเป็นคนปิดงานเพราะว่าเราจะได้งานใหญ่ตอนจบ
ชุดตอนนี้ โอ้ อุ้ยตายแล้วแล้วลูกลูกค้าอยู่ดีๆก็ถูกถูกมือผีดึงไปแก
มือผี
ใช่เมื่อกี้ไถกับพื้นหน้าลาบไปเลย
ลาไปเลยแก แกอันนี้เราตัดชุดหรือว่ามาทำลูกค้าเสียโฉมเนี่ยฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะแก
<laughs>
นี่เรามาไล่ผีให้ลูกค้าป่ะเนี่ย
เธอเธอ โอ้พื้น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 หรือเปล่าโอ้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่พื้นไม่ใช่พื้นอุ้ยหล่อน
แกแต่เราก็ต้องยอมรับว่าเราทำสุดความสามารถแล้วนะแก
โอ้ยพื้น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 
แก
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้อยู่
แกอยากให้ลูกค้าเว้นนะฉันไม่อยากเห็นสวนสยามแล้วอ่ะ
โอ้ยลูกค้าอย่าอย่าเพิ่งสยามนะคะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงค่ะคุณลูกค้าอีกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
แป๊บนึงคุณลูกค้าทนหน่อยทนหน่อยจะได้ชุดพนักงานสวยๆแล้วนะคะคุณลูกค้า
อีกนิดนึงค่ะคุณลูกค้าอีกสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
คุณลูกค้าเด้งเด้งยังไงจ่ายเงินเหรอโอ้ยคุณลูกค้าจ่ายเงิน
คุณลูกค้าใจเย็น
คุณลูกค้าจ่ายเงินน่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตกเท่าไหร่ไม่ทันเห็น
แปดแสนค่ะ
โอ้ my god ลูกค้าให้ทิปว่ะแก
จริงไอ้ทีมจริงว่า
ทิปตั้งแปดแสนเลยนะ
อยู่ต่อไม่งั้นก็อดเงินงวดเนี้ยเจ๊บอกเลยเชื่อใจฉันเออ
โอ้ ย